ก็ได้นะคะใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใครไม่กินชูรส แล้วก็จะใส่พริกขั่วนะคะทุกคนมีงาดำงาขาวผสมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่พริกขั่วหอมๆที่เราคั่วเองนะคะ เสร็จเราก็จะตำเนาะ ใส่ใบยะนางแล้วก็ใส่ นี่ค่ะใส่ปลาร้า ต้มให้น้ำแห้งๆเนาะค่ะเนาะต้มให้น้ำแห้งๆนี่ค่ะทีนี้ก็จะซุปเลยค่ะซุปต้องเยอะนะคะเพื่อนซุปเยอะมาก เราจะใส่เขียดนะเพื่อนใส่เขียดใส่กบเนาะจะซุปหน่อไม้นะคะทุกคนในครกก็จะมีงาดำนะคะ มีงาดำ แล้วก็จะใส่พริกขั่วนะคะทุกคนมีงาดำงาขาวผสมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่พริกขั่วหอมๆที่เราคั่วเองนะคะ เสร็จเราก็จะตำแล้วเราก็จะตัก พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เราก็จะชิม อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมนะคะทุก เราก็จะใส่ ชูรสนะคะเพื่อน ถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะไม่ใส่ เนี่ยก็จะซุปเลยค่ะซุปต้องเยอะนะคะเพื่อนซุปเยอะมาก แค่นี้นะคะเพื่อนซุปหน่อไม้ไม่มีอะไรเยอะแยะ ตำนะคะเพื่อน ตำผสมกันนะคะ เราจะซุปหน่อไม้นะคะเพื่อนหน่อไม้นี่เราต้มแล้วนะคะต้มใส่ใบยะนางไม่ต้องใส่นะคะ ซุปใส่เขียดเนาะ ตำ แล้วก็จะใส่พริกขั่วนะคะทุกคนมีงาดำงาขาวผสมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่พริกขั่วหอมๆที่เราคั่วเองนะคะ เสร็จเราก็จะตำก็ได้นะคะใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใครไม่กินชูรส แล้วเราก็จะตัก พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า แล้วก็ ใบผักชีนะจ๊ะเนาะ เราไม่มีไอ้ขิงเนาะปกติจะใส่ขิงด้วยถึงอร่อย เนี่ยก็จะซุปเลยค่ะซุปต้องเยอะนะคะเพื่อนซุปเยอะมาก เราก็จะใส่ ชูรสนะคะเพื่อน ถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะไม่ใส่เนี่ยก็จะซุปเลยค่ะซุปต้องเยอะนะคะเพื่อนซุปเยอะมาก ก็ได้นะคะใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใครไม่กินชูรสซุปหน่อไม้เนาะ ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้เห็นชัดๆนะคะเนาะเห็นชัดๆ ก็ได้นะคะใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใครไม่กินชูรส เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ซุปหน่อไม้ ตำนะคะเพื่อน ตำผสมกันนะคะ เราจะซุปหน่อไม้นะคะเพื่อนหน่อไม้นี่เราต้มแล้วนะคะต้มใส่ใบยะนางก็ได้นะคะใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใครไม่กินชูรส แค่นี้นะคะเพื่อนซุปหน่อไม้ไม่มีอะไรเยอะแยะ แล้วก็ ใบผักชีนะจ๊ะเนาะ เราไม่มีไอ้ขิงเนาะปกติจะใส่ขิงด้วยถึงอร่อย ตำ แล้วก็จะใส่พริกขั่วนะคะทุกคนมีงาดำงาขาวผสมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่พริกขั่วหอมๆที่เราคั่วเองนะคะ เสร็จเราก็จะตำ เราจะใส่เขียดนะเพื่อนใส่เขียดใส่กบเนาะจะซุปหน่อไม้นะคะทุกคนในครกก็จะมีงาดำนะคะ มีงาดำ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ซุปหน่อไม้ เราก็จะใส่ ชูรสนะคะเพื่อน ถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะไม่ใส่เราก็จะชิม อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมนะคะทุกคนนี่ก็จะซุปเลยค่ะซุปต้องเยอะนะคะเพื่อนซุปเยอะมาก เนาะ ใส่ใบยะนางแล้วก็ใส่ นี่ค่ะใส่ปลาร้า ต้มให้น้ำแห้งๆเนาะค่ะเนาะต้มให้น้ำแห้งๆนี่ค่ะไม่ยากนะคะซุปหน่อไม้ เมนูง่ายๆเนาะ แล้วเราก็จะตัก พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เนี่ยหอม นี่หอมเปรย์พี่น้องหอมเปรย์ผักบัวเนี่ยก็จะซุปเลยค่ะซุปต้องเยอะนะคะเพื่อนซุปเยอะมาก เราก็จะใส่ ชูรสนะคะเพื่อน ถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะไม่ใส่ ซุปใส่เขียด เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ซุปหน่อไม้ ตำนะคะเพื่อน ตำผสมกันนะคะ เราจะซุปหน่อไม้นะคะเพื่อนหน่อไม้นี่เราต้มแล้วนะคะต้มใส่ใบยะนาง แล้วเราก็จะตัก พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า แล้วก็ ใบผักชีนะจ๊ะเนาะ เราไม่มีไอ้ขิงเนาะปกติจะใส่ขิงด้วยถึงอร่อย แล้วเราก็จะตักพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ใส่ก็ได้นะคะใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใครไม่กินชูรสเนาะ ใส่ใบยะนางแล้วก็ใส่ เนี่ยค่ะใส่ปลาร้า ต้มให้น้ำแห้งๆเนาะค่ะเนาะต้มให้น้ำแห้งๆ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ ชูรสนะคะเพื่อน ถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะคะไม่ใส่ซุปหน่อไม้เนาะ ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้เห็นชัดๆนะคะเนาะเห็นชัดๆ แค่นี้นะคะเพื่อนซุปหน่อไม้ไม่มีอะไรเยอะแยะ ซุปใส่เขียด ซุปใส่เขียด เนาะ ใส่ใบยะนางแล้วก็ใส่ เนี่ยค่ะใส่ปลาร้า ต้มให้น้ำแห้งๆเนาะค่ะเนาะต้มให้น้ำแห้งๆ เนี่ยค่ะแล้วเราก็จะชิม อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมนะคะซุปหน่อไม้เนาะ ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้เห็นชัดๆนะคะเนาะเห็นชัดๆ ซุปใส่เขียด น่าหอม นี่หอมเปรย์พี่น้องหอมเปรย์ผักบัว ซุปหน่อไม้เนาะ ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้เห็นชัดๆนะคะเนาะเห็นชัดๆ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ซุปหน่อไม้ ไม่ยากนะคะซุปหน่อไม้ เมนูง่ายๆเนาะ ซุปหน่อไม้เนาะ ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้เห็นชัดๆนะคะเนาะเห็นชัดๆ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ซุปหน่อไม้ เราจะใส่เขียดนะเพื่อนใส่เขียดใส่กบเนาะจะซุปหน่อไม้นะคะ ทุกคนในครกก็จะมีงาดำนะคะ มีงาดำ